พี่คนนี้คือพี่พีทนะฮะ
โอ้โฮโด่งดังแล้วนะ
พ่อค้าขายลอตเตอรี่ซึ่งตอนนี้โด่งดังมาก
อืม ค่ะ
โด่งดังในเรื่องความซื่อสัตย์นั่นเองนะครับเพราะว่ามีลูกค้าขาประจำเนี่ยมาซื้อลอตเตอรี่กับพี่พีทผ่านทางไลน์แล้วปรากฏว่าซื้อไปสิบห้าคู่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะเป็นมหาเศรษฐีใหม่เลยรับไป เก้าสิบ ล้านบาทโดยมีการมองว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยป่านนี้พ่อค้าคนอื่นแม่ค้าคนอื่นเนี่ยอายัดหวยไปเองแล้วเอาไปขึ้นเงินเองแล้วไม่รอแล้วนะฮะแต่ปรากฏว่าพี่พีทเนี่ยรอจนกว่าเจ้าของตัวจริงจะมารับแล้วสุดท้ายก็ยินดีกับทางเจ้าของตัวจริงด้วยแล้วก็มีเรื่องของจรรยาบรรณคนขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าของหวยตัวจริงเขาบอกอย่าบอกนะว่าใครเป็นคนถูกพี่พีทก็ไม่เปิดเผยข้อมูลด้วยนะเขาบอกมันคือเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพทำให้หลังจากนั้นมาพี่พีทกลายเป็นคนดังไปเลยแล้วก็ล่าสุดนะครับมีอาจารย์เป็นหนึ่งก็คือซินแสชื่อดังท่านนี้เนี่ยก็เดินทางไปที่แผงขายลอตเตอรี่ของนายธนวัฒน์หรือว่าพี่พีทคนนี้แหละรวมถึงอาจารย์ซินแสเป็นหนึ่งเนี่ยก็มีการมอบรูปภาพที่เขียนคำว่ารวยให้พร้อมกับมีการเปิดเผยนะครับว่าอาจารย์เนี่ยเห็นภาพข่าวเห็นข่าวแล้วถึงความซื่อสัตย์ของพี่พีทคนนี้แล้วก็มีความรู้สึกชื่นชมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยอยากจะมอบภาพที่เขียนด้วยพู่กันที่มีคำว่ารวยมามอบให้กับพี่พีทด้วยตัวเองแบบนี้เลยนะครับ
อื ม
แล้วก็แน่นอนว่าในเมื่อซินแสเป็นหนึ่งมาถึงปุ๊บอันดับแรกที่ต้องดูคือเรื่องของฮวงจุ้ย
อืม
อาจารย์เป็นหนึ่งบอกว่าฮวงจุ้ยของแผงลอตเตอรี่แผงนี้เนี่ยมีคุณสมบัติครบทุกประการค้าขายยังไงก็ร่ำรวยรวมถึงอนาคตเจ้าของแผงนี้จะมีการขยายกิจการมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็มีการให้สติด้วยนะครับว่าตอนนี้พี่พีทเนี่ยกลายเป็นคนดังแล้วมีคนรู้จักกันทั้งประเทศต้องรักษาความดีความงามความซื่อสัตย์สุจริตเอาไว้แล้วชีวิตของพี่พีทคนนี้จะมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ปรากฏว่า ต้องบอกว่าเกิดมาครึ่งชีวิตเนี่ยยังไม่เคยเจอใครเป็นคนดีแบบนี้ฮะอาจารย์ก็เห็นจากโยงกับคำว่ารวยก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากจะให้เนี่ยให้ให้ของขวัญเขาสักอย่างหนึ่งที่เราเป็นผลงานของเราเองแล้วก็ด้วยสิ่งที่มีความรู้สึกว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าด้วยความชื่นชมอะฮะก็เลยเขียนโพสต์ใน Facebook ว่าลูกศิษย์จ๋าช่วยหาให้หน่อยช่วยหาคนนี้ให้หน่อยอาจารย์อยากจะไปมอบคำว่ารวยเนี่ยโดยมีลายเซ็นของอาจารย์เนี่ยมาให้ ก็มีการติดต่อจากลูกศิษย์หลายคนพยายามจะเชื่อมเบอร์โทรศัพท์ว่าคนนี้คนนี้จนได้ติดต่อแล้วก็เขียนว่ามามอบให้ตัวเองฮะ
ผมได้จะเปิดดูในเฟซแล้วก็ติดตาม ก็ไม่คิดว่าจะได้มีบุญได้จับป้ายแบบของอาจารย์ครับ แล้วก็ เป็นคนหนึ่งที่ติดตามครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนที่ชอบ
ขอบคุณมากครับ
แต่ผมไม่เชื่อเรื่องแบบว่าอะไรแต่ว่า ผมเจอตัวเองแล้วผมเชื่อครับ
ค่ะ
เห็นไหมคนดีทำดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สิ่งดีๆก็เข้าหาชีวิตอย่างต่อเนื่องนะครับ
อื ม ค่ะ ถูกต้องแล้วเห็นบอกว่าวันนี้ขายลอตเตอรี่ โอ้โห ลูกค้ามากันเยอะมาก พี่พีทบอกว่าลมแทบจับเลย
อืม
เพราะว่าขายเสร็จปุ๊บ
ครับ
ลูกค้าขอเซลฟี่ด้วย พี่พีทบอกโอ้โห
<laughs> กลายเป็นคนดังไปแล้ว
ใช่กลายเป็นคนดังไปเลยแต่ว่าก็ยังเป็นคนดีคนเดิมเหมือนเดิม
เออ
แล้วก็ขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดสมุทรสาครเหมือนเดิม
ครับ
หลายคนก็อยากจะมีโชคมีดวงไง ก็เลยไปตามซื้อพี่พีทกันเนี่ยแหละค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คนดีกันต่อไปนะคะ
ดูรายการสดช่อง นิวสิบแปด พร้อมกันได้ทุกช่องทางดังต่อไปนี้ หรือดูรับชมย้อนหลังได้ที่ Daily Motion และ YouTube นิวสิบแปด อย่าลืมกด subscribe YouTube ช่อง นิวสิบแปด เพื่อติดตามข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง